สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อคุณควบคุมตลาดไม่ได้ แต่คุณควบคุมตัวเองได้ มันคือเรื่องอะไรกันแน่เนาะนะครับสำหรับการเทรดนะครับมันก็จะมีทั้งขึ้นและลงนะครับ เราสามารถควบคุมได้ไหมนะครับคำตอบคือไม่ได้นะครับ เพราะตลาดเขาก็จะวิ่งของเขาเนี่ยนะครับในทุกๆวันเนาะนะครับ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหานะครับ ปัญหาคือคุณควบคุมตัวเองได้หรือเปล่านะครับ หมายความว่าคุณตัดสินใจตามอารมณ์นะครับ ในการที่กราฟวิ่งขึ้นหรือลงนะครับในทุกวันเนี่ยหรือเปล่านะครับ เช่นบางคนเห็นแบบเอ้ยกราฟขึ้นกดไปก่อนเลยนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าเอ้ยจะขึ้นไปถึงไหนหรือบางทีไปกด buy แนวต้านหรือ sell แนวรับนะครับในตลาด sideway อันนี้ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะครับนั้นต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะครับว่าเราเนี่ย ตัดสินใจตามอารมณ์นะครับหรือเราตัดสินใจเข้าเทรดตามแผนนะครับจำไว้นะครับว่าความสำเร็จในตลาดมาจากการควบคุมตัวเองได้นะครับไม่ใช่การพยายามคาดเดาตลาดนะครับให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ